วิลเลียมวิลสันมา
วิลเลียมวิลสันอีกแล้ว
โจมตีคนเดียว
ไม้กางเขนธูปแล้วก็เกลือ
เมื่อกี้ผีชั้นสอง
เฮ้ยุงบ้านี่ออก
ใช่เมื่อกี้ผีชั้นสอง
แต่ตอนนี้ต้องอยู่ชั้นสองมาเดิมอะเชื่อผมปะล่ะ
เป็นไปได้
งั้นมาชั้นสองเลยมา
แป๊บ
โอ้กระตุกผี
โอ้โอ้
โอ้ย
ปกติเวลาโดนจะโดนห้องนี้กันบ่อยนะ
อุ้ย
ใช่
เฮ้ยอุ้ยเงาเงาใช่ไหม
แห่
ใช่ห้องนี้แหละ
นาว
ห้องนี้แหละใช่ไหม ทิ้งเลยนะทิ้งหนังสือเลยนะทิ้งหนังสือเลยนะ
ปกติจะโดนก็โดนกันห้องนี้แหละ
3 ขีด 3 ขีด
Where are you อ้าวตอบสนองคนเดียวพี่ออกไปก่อน
3
ทุกคนออก
Where are you
ทุกคนออก
Give us a sign. Where are you?
เฮียอ้าว10 องศาเดี๋ยวพี่เข้ามาเช็ค
เดี๋ยวมีใครอยู่ในรถเปล่าพี่
มีพี่อยู่ในรถ
9 องศา
กดออฟไปไหนดูกดออฟไปไหน
ปิดไฟในห้องที อุ้ยข้างๆเลยข้างๆเลยมีทั้งผีมีทั้ง ghost orb
อ้าวชิบหายเอาไหน
เลย
ไหน
หายไปแล้ว
ชิบหาย
ด้านซ้ายตรงหลังประตูอะเมื่อกี้มีทั้งผีมีทั้ง ghost orb
วายวาย โอ้ชิบหาย
เฮ้ย
แม่งเอากูปิดประตูก่อนเลย เดี๋ยว
ให้หมด
กูปิดประตูก่อนเลย
เดี๋ยวมาเอา UV ให้
ผีไม่
อยู่กับใครวะ
โอ้ผีแม่งถือปังตอนเท่าควาย
สวิตช์ไฟตรงสวิตช์ไฟไหนซอง
ในสวิตช์ไฟอยู่ไหน
ซ้ายมือ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ดู something ดู something
เดี๋ยวกูอยู่คนเดียวอย่าเพิ่ง something
ทูบมายัง
What you want?
กำลังมา
What you want?
เดี๋ยวจุด
William Wilson What you want?
ที่มีไฟแช็กอยู่เนี่ย
Mr. William What you want?
จุดเองก็ได้เนี่ยตูม
Hate. Why you hate me?
เฮ้ยนี่ไง fingerprint เจอละ
Why you hate me? เฮ้ย
โอเค poltergeist พี่
poltergeist
poltergeist เอากลับบ้านโอเค
แต่มันไม่เหยียบไอ้นี่นะมันไม่เหยียบ crucifix นะ
มี quest อะไรเหลือบ้างตอนนี้
crucifix อย่างเดียวเลย
วางหน้าบันไดรู้สึกวางหน้าบันไดพอเราก็ล่อมันลงบันได
โอเค
โอเค
งั้นเดี๋ยวไปด่ามันนะวิลเลียมวิลสัน you Hey William Wilson Where are you Where are you William Here Okay I hate you Come on Come on I hate you too Dickhead Fuck you เอาแล้ว
มีโอเคเราถ่ายได้แล้วโอเค
Come on show me Nope Show your ass the fucking ass Asshole Hey
ชื่อนะวิลเลียมวิลสันวิลเลียมวิล
Show me William Wilson William Wilson Wilson นะ Why
อะไร
โอ้ มันโผล่
มาแต่ไกล
อะไรพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เลยนะ
ตกใจเลย
เดี๋ยวทุกคนเงียบเลยเดี๋ยวฟัง ปกติผีจะโผล่ต้องมีตึกๆใช่ไหม
เออ
อ่าฮะ
อันนี้แม่งแบบเฟดมาต่อหน้าต่อตาแบบเงียบๆแบบใกล้ๆเลยมันจะจูบปากกูแล้วอ่ะ
ผมก็ตอนพี่เข้าไปในห้องผมก็บอกแล้วมีทั้ง
อุ้ย
ghost orb มีทั้งผีมีทั้ง ghost มีทั้ง ghost เลย
ไม่มันโผล่มาแบบเฮ้ยแบบเงียบๆแบบปกติมันจะต้องมาแห่มาเฮ้ออันนี้แบบโผล่มาเงียบแวบนึงแล้วก็หาย เชี่ยโคตรโคตร
แปลกๆว่ะ
แปลก
หลอนเลย
มีทั้ง
ไปด้วย
มีทั้ง ghost และ ghost เลยผมบอกแล้ว
โอ้ด่าไม่เยอะไม่จัดให้
ไปไปคุณสิไปวางหน้าประตูอันหนึ่งวางหน้าบันไดอันหนึ่ง
โอ้
อีกรอบอีกรอบหนึ่งนะ
เดี๋ยวอันนั้นวางไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวพี่ไปวางหน้าประตูให้
หือ
โอเควิลเลียมวิลโอเควิลเลียมวิลสัน you did good again please Hey you did good again please show me
อุจุ
kiss me Hey
ด้วยความ เราก็จะเดินเปิดประตูเข้าไปเลย
show me again show your face เฮ้ยรอยเท้าเสียงเดินเสียงเดิน
โลมปะโลมไหม
ลมลมลม Hey show your ass the fucking asshole the fucking ghost Hey Hey the fucking ghost Why เงาเงาเงาโอ้โหโอ้โหนั่นไงเดินเดินแน่ Hey come on why you walk to the fucking camera Hey
นี่ใช่ไหมล่ะ
coming
Why so serious
why so serious
พี่โตเขาซีเรียสอะ
Hey fuck Hey
วิลเลียมวิลสันวิลเลียมวิลสัน
fuck my ass Hey my ass Hey my ass my ass Hey
น้ำไหลน้ำดำเหรอ
น้ำ
<coughs> I'm here Hey come on
ก็ทำอะไรกันข้างบนวะน่ะ
Hey come on Mr. William อุ้ย อัดหน้ากูเลย
วิ วิลเลียมวิวอุ้ยโอเค
ใครปิดประตู
โอ้พี่ยังจะถามอีกหรือว่าใครปิดประตู
โอ้
<laughs> มันเปิดให้ด้วย
โอ้โห เฮ้ยกี่ขีดวะ โอ้โห
ครบแล้ว poltergeist พี่ poltergeist
ไม่ไม่ไม่ประเด็นคือแม่งเดี๋ยวเปิดประตูก่อน
เดี๋ยวพี่ไปดูคุณรู้สึกให้
เฮ้ยวิลเลียมวิลสัน
ไอ้ปื้มอยู่นี่แหละปื้ม
เฮ้ย โอ้เล่นขวดเหล้าด้วย
ปื้มมัน
ต่อเลยพี่
ผ่านหมดแล้ว
เฮ้ย
อ่ะคุณซิวิกผ่านแล้ว
อ๋อเหรอ โอเคไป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 
อ๋อ โอเค
พี่ไปวางอันหนึงในห้องไงมันก็คงเหยียบในห้องนั่นแหละ
อ๋อ
สปิริตแล้วก็มีสปิริตอะไรนะ Spirit Box แล้วก็
เฮ้ย ปิดอีกแล้
มี spirit box ghost orb fingerprint
วจะปิดทำไม
Ghost Orb
เปิดประตูจะแกล้งกูทำไมเนี่ยถ้ามันหันมาล่ะ
and Fingerprint
โอ้ย
อ้าวเปิดประตูใส่ด้วย
แถวแยก
Spirit Box Fingerprint แล้วก็มีอะไรนะ Ghost Orb
กด off เหรอ
Ghost orb เนี่ยไม่ต้อง ghost orb นี่พี่ถ้าได้ตัดลงมีมนะไปดูย้อนหลังจะฮามากเลย
อืม
ทำไมอ่ะ
เนี่ยมีคนเดินเข้ามาในประตูดิเดินเข้ามาอย่างนี้ไปสองคนนี่แล้วก็แงกอยู่อย่างนี้
อ่า
อืม
หันซ้ายไป
เออ
ghost orb หัน
นั่นๆๆ
เออนี่ไงนี่
ขวาไป ghost
นั่นๆๆ
ไงโผล่อีกแล้ว
จริงๆเลย
โอ้บ่อยมากเลย
เนี่ย ตอนทุกคนเดินเข้ามาตรงกลางเนี่ยซ้ายเจอผีขวาเจอผี orb
<laughs>
อืม
ผมเลยบอก
เฮ้ยไป กลับบ้านได้
นี่หันไปตรงประตูหันไปตรงประตูวาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ and Subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ